Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับเออไม่ใช่
แล้วเรื่องบ้านเขาอ่ะเราก็ไม่รู้จะต้อง ยังไงอ่ะพี่อุ๋ย
เราก็จะมาสอน
พี่ไปรับทำคอนเทนต์พิธีกร
สอนเสกบล็อก Barrier นะครับ
content creator เหมือนกันไหมรับงาน เป็น
ไม่มี
อะไรโฆษกอะไรให้ใครบริษัทไหนปะเนี่ย
มีแต่กินปลากระป๋องเนี่ย
อืม
ผมรู้ตัวบูเอง
นะครับเรา
เออพี่ก็รีวิว
ทับ
ชีวิตเหมือนคุณตั๊กคุณเบียร์เหมือนกันเนาะรีวิวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรีวิวแบบเออทำกับข้าวในครัว
D I V E
ไม่ไม่มีถูกระบุ
เออเนาะแต่
underscore
แปลก
เอาดูเรื่องนี้ดีกว่า
S แล้วก็เขียนต่อว่า
โอ้เรื่องนี้ก็สุด
Barrier นะครับ
ยังไงกันเนี่ย มีเสี่ยคนหนึ่งก็บอกเขาช้ำมากภรรยานอกใจแล้วนอกใจอีก
ๆนอกใจแล้วนอกใจ
แล้วก็กดไปครับ
มีผู้ชายห้าคน
ห้า
นี่ครับบล็อก
คน
อันนี้เสี่ยเขาอ้างนะ
Barrier
แล้วเสี่ยบอกที่จับได้เนี่ยคือพามานอนบนเตียงเนี่ยในบ้านที่สร้างไว้เป็นเรือน
นะครับนี่ครับบล็อก Barrier นะครับ นี่ นี่ Barrier นะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วถูกขู่เอาชีวิตด้วยหลังจากที่เขาไปฟ้องหย่าภรรยา
เราจะวาง ดูนะครับ
โอ้โห
สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องไปหาสายใหม่ต้องรอด
ขอปรับก่อนครับ
ไม่แต่เธอทำนี้ได้ไงวะ เธอทำได้ยังไง ผัวทำงานตาดำๆอยู่ เออขอตังค์ผัวมา กี่จะบอกกลับมาเนี่ยเท่าไหร่ละไอ้ไอ้หนุ่มรูปหล่อนี่มีมึงมันตายมึงกูไม่ผิดนั่นแหละรู้ป่ะ
เรากด Survivor ครับ
เออ
ถ้าเรา วางบล็อก Barrier แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด Survivor นี่ครับ
เธอทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ค่ะมันไม่มีหลายไม่รู้ต้องโฟกัสตรงไหนก่อนดีระหว่าง
นี่ครับบล็อก Barrier จะหายไปนะครับ
ปืนในมือ คำขู่ยิง
นะครับบล็อก Barrier จะหายไปนะครับ
ผู้ชาย คนอื่นในห้องและภรรยาและหมาที่อยู่บนเตียง
เอาเรื่องการใช้ความรุนแรงตรงนี้ก่อนนะถือปงถือปืนแล้วบอกให้ยิงตายเนี่ยผิดไหมอันนี้ผิด
อ่าสวัสดีครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผิดค่ะผิดเป็นประตูเลยค่ะ
เอาผิดแน่ๆนะฮะแต่เรื่องของภรรยากับผู้ชายคนอื่นเนี่ย
อืม
อันนี้ก็
Barrier กูหายแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ผิดนะ